เอาไปกินเลยจ้า
พลอยนั่งฟานยืน
น่าจะเป็นไม่กี่คลิปในช่องเรานะที่ไม่ได้พูดถึงการเดินทางไม่ได้พูดถึงการท่องเที่ยวแต่มันพูดถึงอาชีพที่เราทำมาตั้งแต่เด็ก
พลอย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 ต้องก้มก้มลงเยอะเลย เออประมาณนี้หลุดละ
ออดิชั่นวง New Type ค่ะศูนย์สองหกเจ็ดมิวมิว
อ่ะไป ไหนไหนไหนกิ้งกันไปก่อนแล้ว
เฮ้ยสองชิ้นพลอย มาคนละชิ้นได้เลยถ้าพี่แป๋วชวนก็ยินดี มันมันมันฝืนตัวเองเกินไปทำไม่ได้อะ สวัสดีทุกคนในเวลาตีสี่กว่า วันนี้ เราจะไปออกกองซีรีส์กัน ซึ่ง เราขอไม่แผ่น หน้าเราตอนนี้เพราะว่า ถ้าฟังจากเสียงแล้วก็คือเพิ่งตื่น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมีรถตู้มารับเรานะคะดูพระจันทร์ ว้าวสว่างมากเลย พี่คะเดี๋ยวรบกวนขอใส่กาแฟใน กระติกน้ำได้ไหมคะ สวัสดีค่ะถ่าย vlog อยู่สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เอา อันนี้เป็นผู้กำกับของเรานะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาหาใหม่ขอกินข้าวแป๊บหนึ่ง คนกำลังเก่งเพราะว่าตอนนี้ตั้งกล้องไว้อยู่ใช่ โอเคนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วกลับมาสู่สภาพ สภาพอื่นมีชีวิตชีวาตอนเช้านี่เหมือนศพมาก นี่ ผมยาวด้วยนะคะทุกคนผมโดย แม่นก หน้าโดยแม่ลุง เอาบางแก้วบังอ่ะ เย่ พี่ปาน ซูมแป๊บ เสร็จแล้ว ฮะ ฮะ
ชอบทำให้ดิฉันด้วย
ทำไม
นี่ผมมาแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่ เพียงเท่านี้เราก็แปลงร่างเป็นสาวหวานเรียบร้อยผมพร้อมผมที่ยาวมาก สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำ The Debut Series อวสานไอดอลกันนะคะ
มิวมิวคิ้วคิ้ว ปิ้วปิ้วค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะน่าจะเป็นไม่กี่คลิปในช่องเรานะที่ไม่ได้พูดถึงการเดินทางไม่ได้พูดถึงการท่องเที่ยวแต่มันพูดถึงอาชีพที่เราทำมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาพูดถึงเบื้องหลังสักเท่าไหร่ถ้าไม่นับเรื่อง Low Season เนาะซึ่งเราก็เคยทำคลิปเบื้องหลังความในใจของภาพยนตร์เรื่องนั้นมาแล้วซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราได้ทำนะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่อง The Debut เนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของเราหลังจากที่เราเนี่ยออกมาเป็นฟรีแลนซ์เพราะว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยอยู่ปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เล่นละครช่องเจ็ดมาก่อนอยู่ในสังกัดอะไรเงี้ยนะคะเราก็ได้ทำการออกมาแล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็เรื่อง The Debut อวสานไอดอลเนี่ยก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราในฐานะนักแสดงอิสระนะคะ
พี่เจมส์ก็รู้ว่าห้องนั้นมันมีคนตายอ่ะคิรินไม่ใช้เด็ดขาด
เฟรมลืมเป้าหมายของตัวเองแล้วครับเฟรมจะไม่มีทางรู้นะครับว่าฟานต้องเจออะไรบ้างตอนอยู่ในวงครับ
เราไม่อยากให้เรื่องอื่นมาทำให้เราเสียสมาธิอะ
แค่กฎไอดอลไร้สาระ
เราว่าเราแยกกันอยู่สักพักเถอะวะ เป็นเรื่องที่กดดันมากๆเรื่องนึงเลยจริงๆทุกเรื่องก็มีความกดดันหมดแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วอะมันก็เหมือนเปิดโลกกว้างของการที่ได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่แล้วความกดดันของเราทุกๆอย่างที่เราแบบ กังวลอะไรเงี้ยมันถูกทำให้สบายใจขึ้น ด้วยการที่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทีมงานในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทีม prop ทีมผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ผู้ประสานงานนะคะก็เป็นทีมงาน แก๊งเดียวกันกับที่ทำ Low Season เลยก็เลยมีความ <gasps> เหมือนเราได้เจอเพื่อนนะแล้วก็อีกอย่างก็คือผู้กำกับเรื่องนี้นะคะพี่ปันพี่แป๋วนะคะก็เป็นรุ่นพี่ของเราในมหาลัยนะคะก็คือม.รังสิตนั่นเองของเรารุ่นยี่สิบสามใช่ไหมพี่ปันพี่แป๋วก็น่าจะแบบรุ่นสิบอะไรเงี้ยก็คือห่างกันหลายสิบปีนะคะเกือบสิบไหม ว่าสิบไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คือรุ่นพี่สาขาเรานั่นเองนะคะก็เลยยิ่งมีความแบบเหมือนเจอรุ่นพี่เหมือนเจอคนรู้จักก็เลยสบายใจมากขึ้นกลับมาถึงเนื้อเรื่องของ The Debut นะคะ
เราทำให้ฟานเสียใจมามากพอแล้ว เราจะทำทุกอย่างเพื่อฟาน
ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับฟานนะครับเราต้องเข้าไปอยู่ในวงในครับ
มันฝืนตัวเองมากเลยเว้ยก้าเราทำไม่ได้อะ
หลังจากที่เราทราบบทคร่าวๆนะคือเราได้แค่แบบรู้ว่าแบบจะเล่นเป็นไอดอลแล้วก็จะได้เล่นเป็นเหมือนพี่สาวที่มาสืบหาความจริงของน้องสาวอะไรเงี้ยแล้วก็หุ้ยเนื้อเรื่องมีความสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าอย่างแรกที่ผู้จัดการบอกว่ามีซีรีส์เรื่องนี้ติดต่อมาอย่างแรกเลยคือได้แต่งตัวน่ารักน่ารักไหมอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราอะเคยมีความฝันว่าเราอยากแต่งคอสเพลย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยไอดอลอะเราต้องได้แต่งชุดแบบน่ารักน่ารักดีวะอะไรเงี้ยก็เลยสนใจมากๆแล้วพอวันแรกที่แบบได้ลองใส่ชุดได้ลองใส่เป็นแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นได้ลองใส่ชุดหวานๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเติมเต็มความฝันคือตื่นเต้นมากแบบชุดน่ารักมากเลย
เคยมา มิวมิวเป็นดาวหางสีชมพูตกลงมาให้หัวใจเต้นตึกตัก
ฉันเขินแล้วนะ
ปิ้วปิ้ว อันนี้คืออย่างแรกที่เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็คือการที่ได้แต่งตัวน่ารักน่ารักเนาะอย่างต่อมาก็คือเขาก็บอกเรามาว่า แต่ถ้าจะเล่นเรื่องนี้ ต้องเต้นให้เป็นนะ Oh my god ถ้าทุกคนได้เคยดู ห้าสิบ Facts ของเรานะคะ ก็จะรู้ว่าเราอะ skill การเต้นคือศูนย์แล้วคือเป็นสิ่งสองสิ่งที่เราทำไม่ได้คือร้องกับเต้น เราก็ต้องแบบไปมีการเวิร์กช็อปไปมีการเรียนเต้นจริงจังอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครมิวมิวหรือเฟรมเนี่ยเป็นตัวละครที่มันเต้นไม่เก่งอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบโอเคพอถูถ่ายไปได้ว่าเอ้ยมันเต้นไม่เป็นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่า ในตัวของเรื่องในตัวของ character เนี่ย มันมีความที่เรียกว่ายากมากๆ ยากแบบน่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเรื่องหนึ่งของเราในชีวิตนี้ที่เคยเล่นละครมาหรือว่าเล่นพวกแบบการแสดงมา เพราะว่าตัวละครเฟรมหรือมิวมิวเนี่ยมันมีความสองขั้วก็คือมีความดิบเถื่อนสุดๆไปเลยกับความแบ๊วสุดๆไปเลยเฟรมเนี่ยความดิบเถื่อนอะมันไปสุดโต่งมาก ซึ่งเราก็ไม่ใช่คนที่จะสัมผัสใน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 จุดนั้นได้เลย หรืออย่างตัวมิวมิวก็มีความโอเวอร์ความแบ๊วเข้าไปอีก เพราะว่ามิวมิวคือตัวเฟรมไปตีความว่าแบบมิวมิวต้องแบ๊วเพื่อปลอมตัวเป็นไอดอลอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องแบ๊วแบบเกินเบอร์เกินไปอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบแบ๊วขนาดนั้นเลยฉาก love scene ฉากจูบ ฉากด่าฉากแบบฉากแบบใช้กำลัง ฉากเต้นเราไม่เคยสัมผัสเลยอย่างกินเบียร์กินเหล้าแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้กินเลย ไม่กิน ไม่กินเลยดีกว่า คือเป็นคนไม่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้ว คือทุกอย่างคือมันแบบคนละโลกกับเราหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับเรานะคะ แต่ว่า พอเราได้มาเล่นเรื่องเนี้ย มันทำให้เราแบบ skill ในการแสดงอะทำให้รู้ว่าเราแบบต้องแบบพัฒนา ตรงส่วนไหนอีกเยอะมากๆ ตรงนี้ต้องแก้ตรงนั้นต้องแก้คือได้รู้เพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วมันก็เหมือนก้าวข้าม skill การแสดงของเราไปอีกระดับหนึ่งเลย
โอ้ปาน โอ้ยคิดถึงจังเลย โอ้ยขอบคุณนะพี่เฟย์
ตอนนี้วงมันเปิดรับออดิชั่นอยู่เหรอ แกไม่ลองดูอะ
ต้องมาพูดถึงคนที่ได้ร่วมงานกันด้วยเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็ทั้งมีพี่เชอรีน นาราแคท แล้วก็พี่เมโกะ พี่จอมแจม พี่ปั๋น พี่เบส แล้วก็พี่ก้าวจิรายุนะคะ พี่ตุลแล้วก็พี่เบล เพื่อนเพื่อนแก๊งแก๊งล็อกของเราอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วอ่ะ คือแก๊งไอดอลอ่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ เหมือนรวมแก๊งวัยรุ่นมาเจอกัน แล้วเราก็แบบเหมือนเจอเพื่อนๆผู้หญิงเยอะๆอะไรเงี้ย เพราะปกติแล้วอ่ะ ถ้าเล่นละครก็จะมีแต่แบบรุ่นใหญ่ใช่ไหม แล้วเราก็จะเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกับใครอะไรเท่าไหร่ แต่พอมาเนี่ยก็เหมือนเจอคนรุ่นราวคราวเดียวกันมากขึ้น ก็แบบมีความแบบเออคุยกันได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็มีความน่ารักแบบว่าไม่ใช่แค่นิสัยน่ารักทุกคนน่ารักคือแบบ คือน่ารักกันทุกคนน่ารักทุกคนเลยแบบว่าแล้วก็แบบโอ้ my god แล้วยิ่งเวลาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วคือแบบน่ารักกันมากแล้วที่เราชอบเรื่องนี้อย่างหนึ่งก็คือทุกคนแบบใส่ การแสดงใส่แบบใส่เต็มทุกคนทุก cut ทุก take
มิวมิวยูอีขอเตือนไว้เลยนะ ว่าแม่สมายอ่ะ ดุมาก
คายออกมานะมิวมิว มันไม่ดีต่อสุขภาพและทำให้อ้วน
ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้เกินในสิ่งที่เราคิดไว้มากๆ คือการโดนจิ้นกันกับเรากับสมายนะคะ หรือพี่เชอรีนั่นเองนะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหลายคนจะจิ้นกันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออ เป็นอีกมิติหนึ่งดี แล้วก็มีหลายคนถามเรามาว่าแบบเออฉาก love scene ฉากที่จุบุจุบุกันเนี่ยเออรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าไอฉากนั้นน่ะคือคิวแรกของการถ่ายทำคิวแรกหมายถึงอะไรคิวแรกคือหมายถึงวันแรกของการถ่ายทำของเรานะแล้วเราก็ต้องมาเล่นซีนนั้นกับพี่เชอรีนต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้สนิทกันมากอะไรมันคือวันแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วพอเราต้องมาจุบุจุบุกันอะไรเงี้ย ตอนแรกก็มีแอบ แอบเกรงแอบเกรงทั้งคู่เลยแล้วเหมือนเป็นการข้ามขีดจำกัดของการแสดงไปอีกขั้นหนึ่งคือการได้จูบผู้หญิงอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นซีนที่ยากมากๆซีนหนึ่งเลยแหละเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ถนัดแล้วเราก็มีความเขินมีความเกรงแต่เราก็ต้องตัดไอ้ส่วนนั้นออกไปแล้วก็ฮึบแล้วก็โอเคฉันคือเฟรมปึ้งแล้วก็เล่นเลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าซีนไหนยากที่สุด
ต่อไปนี้จะเป็นซีนที่ยากที่สุดในหนังเรื่องนี้
ไหน คนเก่ง
อุ๊ย ปล่อยเราไปเถอะ
เอาจริงๆเรื่องเนี้ย ยากหลายซีนมากๆยิ่งไอ้ช่วงแบบสาม อี พี สุดท้ายช่วงที่แบบเปิดโปงช่วงที่มีการแฉมีจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอันนั้นคือยาก ทุกซีนเลยก็ว่าได้ เราเจอรูปนี้ตอนเป็นคนห้องพี่เจมส์ แล้วมันก็อยู่ที่ลิ้นชักโต๊ะพี่หยก
แล้วทำไมหยกต้องเก็บรูปไว้ในลิ้นชักด้วยครับ
ไมเนอร์ แกมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกเราหรือเปล่า คือมันมีอารมณ์หลายอย่างที่มันเข้าเราทั้งรู้ความจริงทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้งโดนหักหลังกับเอ่อไมเนอร์อะไรอย่างงี้เนาะมันก็แบบเล่นยากมันมีหลายอารมณ์เหลือเกินไหนจะต้องแบบ เป็นแบลอยู่แล้วก็กลับมาเป็นมิวมิวเพราะเราแบบเปิดเผยตัวจริงแล้วนู่นนี่นั่นคือ character มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาก็เลยแบบเล่นยาก
ยังไงเราก็จะเป็นไอดอลโง่ๆร้องเพลงให้เธอเกลียดอยู่ดี
ตาหัวใจวายตาย ไม่ได้ฟังแถลงข่าวเหรอ
เราว่าเราแยกกันอยู่สักพักเถอะวะ นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่พี่ทีมงานทุกคนที่ ได้ ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างด้วยกันทั้งการถ่ายทำการแบบว่าซีนยากๆด้วยกันอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็ขอบคุณพี่ปันพี่แป๋วมากเลยนะคะ ที่พยายามปั้นตัวเฟรมแล้วก็มิวมิวเนี่ยออกมาเป็นในเวอร์ชั่นที่ทุกคนได้ดูและออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆนักแสดงทุกคนเลย นักแสดงเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่รับส่งอารมณ์กันให้เราแบบเข้าถึงตัวละครได้มากที่สุดทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกสนุกกับงานนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ แล้วก็ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ละกันนะ แล้วก็คอมเมนต์บอกมาได้นะว่าดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง อยากจะให้เราพัฒนาการแสดงไปแบบยังไง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะเผื่อเราจะเอาไปแบบปรับแล้วก็พัฒนาในเรื่องถัดไปนะคะ อืม น่าจะประมาณนี้แหละ โอเคค่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าเราจะเป็นนักเดินทางหรือนักแสดงนะคะ มาดูกันว่า พลอยเดินจบแล้วโตไปจะทำอะไรต่อ <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย โอ้ยทุกคนเขาเริ่มอีกแล้ว หลังจากเรื่องอวสานไอดอลนะคะ งานต่อไปที่เราจะมีก็คือภาพยนตร์เรื่องที่สองของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเรื่อง Game Changer โกงพลิกเกมนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองในชีวิตแล้วนะคะ จะเข้าฉายในเดือนพฤษภานี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ก็พลิกไปอีกบทบาทหนึ่งแล้วเราก็เล่นคู่กับพี่โต้ง คิวเทลป้า แล้วก็ปอน แล้วก็พี่ทอมอิสรานะคะ แล้วก็พี่เดย์ไทเทด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกจักรวาลหนึ่งที่เราไม่รู้จักอีกจักรวาลหนึ่งแล้วถ้าใครอยากเห็นการแสดงของเรา แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ เดือนหน้า จะเข้าฉายแล้ว โอเคไหมโอเค <laughs> โอเค วันนี้ไปแค่นี้ละค่ะเอ้ย วันนี้ไปก่อนละค่ะ พอแค่นี้ละค่ะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย